ไหนไม่รู้ ก็ปิด
อ้าว
ครูก็โทรมาจะเอาบิลของน้องคิวอยู่เนี่ยของน้องดิว
สวัสดีครับนักเรียนครับ
กลับยัง
ครับ
ครับแม่ยัง
ครับ
มีการบ้านเปล่าคิว
อืม
มีแล้วรีบทำลูก ถอดออกถอดเลยไม่ต้องแกะดึงออกมาไม่ต้องแกะ
เลิกเรียนแล้วอันนี้ยี่สิบหก
มันต้องให้เสียงอากาศ
สองเด็ก
ถอดแมสออกสิ
แม่ต้องให้เสียงอากาศ
ไม่เหลือสักบาทตังสามสิบบาทซื้ออะไรมั่ง หืม
เรื่องหนูสั่งเดียวก็รู้แล้ว
ซื้อน้ำอะไร
น้ำโกกรู้น้ำโกก
ถอดเสื้อออก ซื้อน้ำโค้กให้น้องกินหรือเปล่า
ไม่
อ้าวทำไมไม่ให้น้องกินด้วย
ไม่ไม่ อืม
รอรอนิดนึง
ถอดออกลูกถอดผ้าออก
อืม บอกเลย